ปูอัดเอ้ย ใจเอ็งมันเจ๋งที่สุดแล้วนะ หนูวิ่งออกมาจากรถที่ไฟไหม้คันนั้นได้แล้ว แต่หนูยังวิ่งกลับเข้าไป คงหวังจะไปดึงมือเพื่อนสักคนหนึ่งออกมาให้ได้ แต่หนูคงลืมไปว่าหนูไม่ใช่นักกู้ภัยมืออาชีพ หนูไม่ใช่นักผจญเพลิง สุดท้ายหนูก็ไม่ได้กลับออกมา เธอคงหวังว่าไม่อยากจะทิ้งใครไว้ข้างหลัง อยากจะเข้าไปช่วยเพื่อนให้กลับบ้านไปหาพ่อแม่ ใจแบบนี้มันเจ๋งที่สุดแล้วนะ ถึงเธอจะทำไม่สำเร็จในกิจนี้ แต่เธอก็ทำให้โลกได้เห็นแล้วว่า มันมีเด็กอยู่คนหนึ่ง เป็นเด็กไม่กลัวไฟ ถึงเธอจะพาเพื่อนกลับบ้านไม่ได้ และพาตัวเองกลับบ้านไม่ได้ด้วย แต่บ้านของเราไม่ได้อยู่ที่โลกนี้อย่างเดียวนะ บ้านที่เธอไปเบื้องหน้า ฉันเชื่อว่าจิตดวงสุดท้ายของเธอ ที่เธอมีเมตตาหวังจะช่วยเพื่อน น่าจะเป็นจิตที่ดี และพาไปสู่บ้านหลังใหม่คือโลกสวรรค์เบื้องหน้า มันมีเด็กไม่กลัวไฟอยู่คนหนึ่ง เด็กคนนี้เจ๋งจริงๆ ชื่อปูอัดนะ ถึงการนี้จะไม่สำเร็จ แต่เธอทำให้โลกนี้ได้เห็นความสำเร็จอย่างหนึ่ง ว่ามีเด็กไม่กลัวไฟ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ